สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผักไฮโดรโปนิกที่เราปลูกกันได้ประมาณสัก 10 วันนะคะ อันนี้เราเอามาลงในหลุมกับกล่องโฟมได้ 3 วันแล้วค่ะ เริ่มที่จะงอกขึ้นมาแล้ว น้องเขากำลังดูดซึมอาหารได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ได้กล่องโฟมมา 7 กล่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกสักประมาณ 10 วันนะคะ น้องเขาน่าจะเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ในนี้ก็ใส่น้ำไปเต็มนี้นะคะ ก็มีการใส่ปุ๋ยแบบเจือจางลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขากำลังยังไม่โตเต็มที่ ก็แค่ใส่เจือจางเข้าไปให้น้องได้เริ่มดูดซึมอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ